สวัสดีจ้า วันนี้เรามาดูเจ้าสัตว์ทั้งหลายกันดีกว่า วันนี้จะมี gorilla ม้าลาย ไดโนเสาร์ พ่อควาย สิงโต แล้วก็ม้านะคะ มาเริ่มดูจาก ม้าลายกันเลย ม้าลาย zebra โอ้โห นี่ ต่อไปเจ้า gorilla เจ้ากอริลลา ต่อไปเจ้าสิงโต lion เจ้าสิงโต ต่อไปดูพ่อควายดีกว่า cow เอ้ย buffalo สิ <laughs> ไปเจ้า buffalo ต่อไปดูม้า horse ม้านะ เจ้าม้าสีน้ำตาล ไปเลยจ้า เอาเดินตามกันไปเป็นขบวนเลย เจ้าม้ามาแล้ว โอ้โห เดินตามกันไปติดๆเลย โอ้เจ้าควายชนม้าลายแล้ว กอริลลาเดินช้าจริงๆเลย ไปเดินข้างในดีกว่า โอเค แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ